การแสดงของกลุ่มแม่บ้านค่ะมาฝึกซ้อมฟ้อนรำโซ่ทั้งบั้งนะคะเพื่อที่จะแสดง ต้อนรับกับ การฟ้อนโซ่ทั้งบั้งก็เป็นความเชื่อของคนในชุม ยิ้มยิ้มยิ้มค่ะ การแสดงของกลุ่มแม่บ้านค่ะมาฝึกซ้อมฟ้อนรำโซ่ทั้งบั้งนะคะเพื่อที่จะแสดง ต้อนรับกับชุมชนนะคะ ทีมโดยคุณครูธนพรเหล่าคันมานะคะ สาธารณสุขจังหวัดมาประเมิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนในชุมชนโพนจานนะคะ ชุมชนนะคะ สาธารณสุขจังหวัดมาประเมิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนในชุมชนโพนจานนะคะ ยิ้มยิ้มยิ้มค่ะ สาธารณสุขจังหวัดมาประเมิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนในชุมชนโพนจานนะคะ การแสดงของกลุ่มแม่บ้านค่ะมาฝึกซ้อมฟ้อนรำโซ่ทั้งบั้งนะคะเพื่อที่จะแสดง ต้อนรับกับจังหวัดมาประเมินเกี่ยวกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในชุมชนนะคะ เชิญชมการแสดงเลยค่ะ เก่งจังเลย ตอนนี้อยู่ป.6 แล้วเนาะดีจ้า จังหวัดมาประเมินเกี่ยวกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในชุมชนนะคะ เชิญชมการแสดงเลยค่ะ ชุมชนนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ครูวรรณไทยก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมการแสดง การฝึกซ้อมรำของกลุ่มแม่บ้าน ยิ้มค่ะ นำเก่งจังเลย ตอนนี้อยู่ป.6 แล้วเนาะดีจ้า การฟ้อนโซ่ทั้งบ้างก็เป็นความเชื่อของคนในชุมสาธารณสุขจังหวัดมาประเมิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนในชุมชนโพนจานนะคะ การฟ้อนโซ่ทั้งบ้างก็เป็นความเชื่อของคนในชุม เก่งจังเลย ตอนนี้อยู่ป.6 แล้วเนาะดีจ้า ยิ้มยิ้มยิ้มค่ะ การฟ้อนโซ่ทั้งบ้างก็เป็นความเชื่อของคนในชุม ยิ้มยิ้มยิ้มค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นักดนตรีของชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนบ้านโพนจานนะคะ ยิ้มยิ้มยิ้มค่ะ เก่งจังเลย ตอนนี้อยู่ป.6 แล้วเนาะอีจัด จังหวัดมาประเมินเกี่ยวกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในชุมชนนะคะ เชิญชมการแสดงเลยค่ะ การฟ้อนโซ่ทั้งบ้างก็เป็นความเชื่อของคนในชุม อันนี้ก็จะเป็น นักดนตรีของชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนบ้านโพนจานนะคะ ยิ้มค่ะ นำที่ชนนะคะ ชม ยิ้มค่ะ นำบ้านนะคะแสดงโซ่ทั้งบ้างนะคะ จะไปแสดงต้อนรับกับคณะกรรมการที่จะมาประเมิน สาธารณสุข บ้านนะคะแสดงโซ่ทั้งบ้างนะคะ จะไปแสดงต้อนรับกับคณะกรรมการที่จะมาประเมิน สาธารณสุขเก่งจังเลย ตอนนี้อยู่ป.6 แล้วเนาะอีจัด ขอบคุณ ที่รับชมคลิปครูวันไทยจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ การแสดงของกลุ่มแม่บ้านค่ะ มาฝึกซ้อมฟ้อนรำโซ่ทั้งบั้งนะคะ เพื่อที่จะแสดงต้อนรับกับชุมชนนะคะ สาธารณสุขจังหวัดมาประเมินโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนในชุมชน